ฟังแล้วปลื้มเลยนะครับก็บอกว่าขอให้พี่โตช่วยฟังนิดนึง ใหญ่ไหมล่ะครับยิ่งไหมล่ะครับ นี่แหละคือวงที่ผมอยากฟัง สองทุ่มยี่สิบสองนาทีเปิดแล้วดีเจเท่ละสังขารแหกธรรมชาติ ทรานิชื่อว่า Last Dream Hellenistic ใหญ่ยิ่งต่อไปแฟตร้อยสี่จุดห้าสุหฤทเสียวลา yeah
ในค่ำคืนที่มืดมน หัวใจ ยังสับสน ต้องทนอยู่ใน นิทรา ข้างกายมีเพียงน้ำตา เฝ้ารอใครสักคน เฝ้าคอยที่จะอ้อนวอนคนบนฟ้า ขอให้เรามาคู่กัน อย่าแค่เพียงให้เราจากกันฉันทนไม่ไหว หนักหนา กลางความฝัน ที่มันแสนไกลถึงน้ำตา จะถูกแทนนานเพียงไร ก็จะรอ ในค่ำคืนที่ยังฝืนทน ต้องการเพียงสักคน เข้ามาปลอบโยนหัวใจ ที่ตรงนี้มีเพียงแสงไฟ ดังฝัน ที่มันเลือนหายดังความทรงจำที่หายไป ขอให้เรามาคู่กัน อย่าแค่เพียงให้เราจากกันฉันทนไม่ไหว หนักหนา กลางความฝัน ที่มันแสนไกลถึงน้ำตา อย่าจูบแทบนานเพียงไร ก็จะรอ คนบนฟ้า ขอให้เรามาคู่กัน อย่าแค่เพียงให้เราจากกันฉันทนไม่ไหวหนักหนา ลองความฝันที่มันแสนไกลจนเดินตา
ไม่ภูมิใจไม่รู้จะพูดว่าอย่างไรครับ จัดช่วงนี้
ไร
ผมไม่ทราบว่าน้องๆวง Hellenistic ฟังอยู่หรือเปล่า ช่วย เอส เอ็ม เอส มาบอกหน่อยนะครับ สี่สองหนึ่งเก้าสามสองแปด